F-16 ของไทยเราตอนนี้มีกี่ลำในปัจจุบัน ไทยมีเครื่อง F-16 อยู่ประมาณ หกสิบ ลำ ประจำการใน สอง ฝูงบิน คือฝูงบิน สี่ศูนย์สาม กองบิน สี่ ตาคลี และฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม กองบิน หนึ่ง โคราช ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม มีทั้งเป็น F-16 เอ บี Block สิบห้า OCU ที่มีการปรับปรุงยืดอายุโครงสร้าง และมีที่เป็น F-16 เอ บี รุ่น ADF ที่เป็นเครื่องบินมือสองจากสหรัฐอเมริกา ซึ่ง F-16 ฝูงนี้กำลังจะปลดประจำการ เปลี่ยนมาใช้งาน GripenEF ที่กำลังจัดหาใหม่จำนวน สิบสอง ลำ ฝูงบิน สี่ศูนย์สาม เป็น F-16 เอ บี รุ่น Block สิบห้า OCU มีการปรับปรุงช่วงครึ่งอายุแบบ อี เอ็ม แอล ยู เมื่อปรับปรุงแล้วมีขีดความสามารถใกล้เคียงกับ F-16 ซี บี Block ห้าสิบ F-16 คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่รับใช้ท้องฟ้าไทยมายาวนานที่สุด และยังคงบินอยู่จริงในการฝึกและปฏิบัติภารกิจทุกปี และยังเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยมานานกว่า สาม ทศวรรษ